สวัสดีครับ ปิ๊กโกซินเอ็กซ์ ตอนนี้ครูปิ๊กอยู่ที่ฮอกไกโดญี่ปุ่น วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยต้องมาใช้ชีวิตใต้ดิน
นี่ไงครับ มาดูไอศกรีมที่ครูปิ๊กจะทาน น่ากินใช่ไหมครับ ลองชิมดูก่อนไม่รู้นะ ก็อร่อยดีนะครับ มันดีหวานด้วย จริงๆวันนี้ว่าจะไปหลายที่อยู่นะครับ ว่าจะไปสวนออโดริ แล้วว่าจะไปหลายที่เลย ที่แพลนๆไว้ แต่ก็ฝนตกไงครับ ก็เลยออกมาบ่ายๆ ร้านเนี้ยอยู่ในสถานีรถไฟ JR ซัปโปโรนะครับ แล้วก็พอดีผ่านมาเห็นร้านเนี้ย เห็นว่าคนเยอะมาก ก็เลยแวะซื้อของฝากได้เยอะเลย แล้วก็นี่ไงระหว่างรอคิวก็ทานไอศกรีมไปด้วย คนเยอะมากเลย คนซื้อของฝาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นช่วงฮาโลวีนไหมอ่ะ คนถึงเยอะ ไอศกรีมอร่อยมากเนี่ย หวานมันเลย ข้างนอกอากาศเย็นมากเลยนะครับ ฝนตกไง อร่อยครับ เป็นรสชาติของอะไรก็ไม่รู้นะ หอม มีกลิ่นหอม อร่อย หวานมัน อยู่ที่นี่ครบเซตเลยอ่ะ มองไปแล้วคนก็ยังต่อคิวจ่าย เพื่อที่จะจ่ายของที่ซื้อนะ เยอะมากเลย มีสองแถว ดูสิเต็มไปหมด ครูปิ๊กยังไม่ไป ถามว่าได้อะไรไหม ได้เยอะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นไอศกรีมครับ น่าอร่อยนะ เดี๋ยวครูปิ๊กจะลองชิมดูก่อน พอดีมาซื้อของฝาก แล้วก็คนเยอะมากระหว่างรอคิว พอดีที่ร้านมีไอศกรีมด้วย ครูปิ๊กก็เลยมายืนรอคิวนะ ให้เขาจ่ายๆกันไปหมดก่อน เดี๋ยวเราค่อยรอคิวก็ได้ เราก็มาทานไอศกรีมนี่นะครับ นี่ไง ได้เยอะมาก เต็มตะกร้าเลย นี่ไงครับ ก็เป็นเจลลี่ เป็นช็อกโกแลตทั้งหลายเนี่ย มี drip coffee ด้วยนะ แล้วก็นี่ coffee ไปฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นขนมเจลลี่ แล้วก็ช็อกโกแลตผลไม้นะครับ เป็นหลักเต็มตะกร้านี่แหละครับ รอคิวก่อน เดี๋ยวขอต่อด้วยไอศกรีม แต่ว่าของในตะกร้ายังไม่ได้จ่ายตังค์ แต่ไอศกรีมได้จ่ายแล้วนะครับ แยกจ่าย ก็อร่อยระหว่างรอคิวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ว่าถ้าฝนไม่ตกก็จะเดินหน่อย แต่ถ้าตกก็จะกลับเลยที่พัก กลับไปอ่านหนังสือดีกว่านะครับ แล้วก็จะหาอะไรทานเหรอ เดี๋ยวระหว่างนั่งรถจากตรงซัปโปโร JR ไป แล้วก็จะไปลง เดี๋ยวต้องไปซับเวย์ก่อน ไปซับเวย์ แล้วก็ลงไปใช้ชั้นใต้ดินครับ แล้วก็ต่อไปที่ซูซูกิโน่นะครับ ที่พักที่ครูปิ๊กอยู่ แล้วก็หาทานแถวนั้นแหละ <laughs> ชีวิตอะไรนะ เขาบอกว่าชีวิตติดใต้ดินนะ ชีวิตติดใต้ดิน มันชีวิตมันอะไร สีเทาไงข้างนอกอะ อากาศสีเทาอึมครึม เราก็เลยอยู่ใต้ดินนะครับ ลูกค้าเข้ามาตลอดเลย คนเยอะมากเลยอ่ะ ฮาโลวีนด้วยใช่ไหมครับ ฮาโลวีนด้วย ครูปิ๊กก็อันนี้เอามา อันนี้มาพอกันหนาวได้นะ มีผ้าพันคออยู่ในกระเป๋านะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อตั๋วไปละ JR ก็คือรถไฟนะครับ ที่จะไปโอตารุ พรุ่งนี้จะไปโอตารุ ซื้อไว้ละ แล้วก็ซื้อ Easy Card หรือ IC Card ไว้ละ สำหรับใช้สำหรับรถไฟใต้ดิน ก็คือเป็นซับเวย์นะครับ ใช้ได้ตลอดเลย ก็เติมเงินไปละ 2,000 ยังไงก็พรุ่งนี้ถ้าไปโอตารุแล้วจะทักบอกอีกทีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูปิ๊กด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กนะครับ และจะกินไอศกรีมเผื่อก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ การมาเที่ยวคนเดียวเราก็สามารถปรับเปลี่ยนแผนของเราได้ ไว้เจอกันใหม่ครับ